โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ควันแดงนี่มาอะไรยังไงนะ
มันเป็นของสกัง
เฮ้ยปืนนี่ดี อันเดีย แม่งไม่เอ้ย
วงฮิววงฮิวอยู่ป้อมมึงอะ ไม่เป็นไรตรงกูชุบตรงนี้เลยนะกัน โหดร้ายจังเลย
โอ้ยเรียกเลยมาลูก ได้อยู่ได้อยู่ ยิงได้อันติก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยอันนี้ ไอ้เจ้า โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอยู่
ไอ้เหี้ยหมีแม่งเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงนี้ดีอะรูปร่างแม่งได้อะ
หุ่นมันได้
หุ่นมันได้นะ ตอนเห็นสัดส่วนเขาหน่อยแบบผู้หญิงกล้ามบึกอะไรประมาณนั้นนะแม่งผู้ชาย
กูไม่คิดแต่พอเสียงแม่งเสียงแบบฟอร์ฟาเตอร์แลนด์สัตว์ฟาเตอร์แลนด์เหี้ย
เอาละ
ไปเลยยัดไป ขวาพี่ขวาเยอะขวาเยอะ
บอทป่ะเนี่ยไอ้สภาพนี้เนี่ย
บอดเดินเดินมาอย่างนี้บอด
<laughs> เฮ้ยแม่งเล่นมันเว้ย
มันเยอะจัดเลยพี่ชาย
พีเคแม่งเล่นหนุกดีวะ
คิว
ดีวะ
ไป ล็อกป้อมกูแล้ว
83โอ้ยหิวได้ปะ
หายหลบ
บอทล้วนๆเลย
คนมันไปโถมมันนี่หมดแล้ว
โอ้ย
อู้หลัง
ได้ได้ได้เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยโอ้ย
อืมสวยเลยสวยเลย
นิดเดียวเนี่ย
It's this!
ใครโดนเผาวะนั่นตึกตักตึกตักตึกตัก <laughs> ตายฮะ
โอ้โหเต็มเลยเหี้ย
โหลดแป๊บ
ส่วนกูหมดเลยสัส
มีของกระสุนอยู่ไปเก็บเลย เอา
ไม่ได้เหี้ย
หวัดดีวะหนุ่ม
เก็บ
เอ้ยแม่สาวดิ โอ้ยแม่ง
กระสุนกูจะหมดแล้วพี่ชาย ใช่
ปืนแม่งมันรัววะ
หลังก็มี
เดี๋ยว โอเคอะไรอะไร
โดนดูได้หรอ กูไม่เหลือเหี้ยเลย เหี้ยกระสุน หมด
สองสามคน <laughs> น่าสงสารจัด ความรู้สึกเหมือนกูเล่นเกมเอลิทอยู่ไอ้เหี้ยฝั่งกูไม่มีแต่บอทเลยฝั่งนู้นไม่มีแต่คน
<laughs>
ไอ้เหี้ยสมมติ ป่าได้ไกลยังวะ
โอ้โหพ่อมึงโอ้โห
ไอ้ป่าโคตรไกลป่าไปนู่นเลย แม่งกดชีพจนเมื่อยมืออะไรสัตว์มึงปรับให้แบบกดทีเดียวแล้วค่อยกดรอบยกเลิกได้ไหมเนี่ย
<laughs> วาย
อือหือ
กูจะเอาปืนซัดหน้ามึงอีก
เป็นคนปิดเกมแบบเวล7ด้วย
Fear not, your comrade is here.
นี่ดิ มันต้อง M แล้วไม่ M ก็บ้าละ
เหี้ยยิงไป30กว่าตัว50กว่าตัวไอ้เหี้ย66ตัวไอ้สัส
ไม่ M ไม่ได้แล้วอย่างนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูชุบ11ตัวเลยสัสมาเหี้ย พอพอพอเหี้ย จะไปนอนแล้วจัด